สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันค่ะจำได้เคยทำคอนเทนต์เปรียบเทียบเรื่องของขนาดของกระเป๋าไปแล้วนะคะ แต่มีน้องๆหลายคนยังข้องใจอยู่ว่ากระเป๋าขนาด 6.5 นิ้วเนี่ยเขาสามารถใช้งานได้จริงๆไหม มันเล็กไปหรือเปล่า ขนาด 6.5 นิ้วใส่อะไรได้บ้าง มาดูกันค่ะ กระเป๋าทรงเดียวกัน แต่ขนาดแตกต่างกัน ของมาร์คจาคอบเป็นขนาดธรรมดาคือ 8 นิ้ว ตัวนี้ภายในเป็นช่องโล่งๆ มาพร้อมกับสายยาวที่ใช้งานในลักษณะของ crossbody ได้ shoulder bag ได้ ใส่อะไรได้บ้าง โทรศัพท์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ ใส่ได้สบายๆ อันนี้ไม่ใช่นางเอกนะคะ แค่มาเปรียบเทียบให้ดู แต่ตัวหลักคือกระเป๋าใบนี้ค่ะ 6.5 นิ้ว อย่างที่บอกนะคะ เกริ่นไว้หลายคนข้องใจมากๆเลย ว่าเขาสามารถใช้งานได้จริงๆไหม มีสายยาว สายยาวไม่ใช้คุณถอดเก็บค่ะ คุณจะใช้งานในลักษณะของ cross body ก็ได้ shoulder bag ก็ได้ หรือแม้แต่คุณไม่ใช้สาย คุณถือกระเป๋าใบนี้เป็นคลัตช์ก็ได้ เพียงนำ iPhone มาใส่นะคะ สามารถใส่ได้ไม่มีปัญหาค่ะ โทรศัพท์ iPhone เพราะฉะนั้นหายข้องใจแล้วนะคะ เขาใช้งานได้จริงๆ ส่วนช่องด้านหน้าตรงนี้เนี่ยใส่อะไร เป็นพวกบัตรที่จอดรถ บัตรรถโดยสาร นี่ค่ะ เปรียบเทียบขนาด 8 นิ้วกับ 6 นิ้วครึ่ง พอเรามาเทียบกันจริงๆ มันไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะคะ เพียงแต่พอคนเห็นว่ามันขนาด 6.5 เฮ้ย มันเล็กเกินไปหรือเปล่า มันใช้งานได้จริงไหม อันนี้นำมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่า 6.5 นิ้ว เขาใส่ได้ค่ะ โทรศัพท์ใส่ได้ คราวนี้มาเป็นกระเป๋าสตางค์บ้างค่ะ ใส่กระเป๋าสตางค์ไป กระเป๋าสตางค์ใบนี้ขนาดเท่าไหร่ ขนาด 5 นิ้วค่ะ สบายๆนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือให้กระเป๋ากลิ้งไปกลิ้งมา ไม่ต้องซีเรียส หยิบจับสะดวกค่ะ อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพี่นำโทรศัพท์เครื่องเดิมใส่ลงไปด้วย ดูซิ ถ้าเราใส่ทั้งโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์เขายังโอเคอยู่ไหม โอเคค่ะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ